นะก็จะมีประมาณนี้ นะครับ สรุปออกมาแล้วนะฮะคือ เด่น0ได้เด่น1นะครับนะ แล้วรอง0นะครับ จะได้15นะครับ17นะครับ15 17นะครับ สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลย มาแล้วครับมาแล้ว สูตรคำนวณหวยเปิดแฟ้มคำนวณหวยนะครับก่อนที่เราจะไปชม สูตรคำนวณ หวย2ตัวบน นะครับ เรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับ งวดของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 2 ตัวบน นะครับ สูตร นะครับก็จะมี 3 ตัวด้วยกันนะครับ จากสถิตินะครับ3ตัวบน นะครับ ก็มาก่อนเลยนะครับคือเลข 0นะครับ เลข 0 ต่อด้วย เลข 5นะครับ ต่อด้วย เลข 7นะครับ คล้ายๆกับ2ตัวล่างเลยนะครับนะ ต่อไป เลข หน้านะครับเลขหน้าคือเลข0ถึงเลข9ก็จะมีเลข 1นะครับนะ ต่อด้วย เลข 7นะครับเลข7นะฮะไม่ใช่เลข5นะฮะ นะ เลข7นะครับ ต่อด้วยเลข5นะครับนะ นะ ก็จะมี3ตัวนี้นะครับที่เดิน นะครับนะ ที่เดินก็จะมี3ตัวนี้เลยนะครับ ต่อไป นะครับต่อไป ก็จะจับคู่กันนะครับจับคู่กันก็จะมี นะครับ 1 0นะครับนะ วิ่ง นะครับ วิ่ง 1 รอง 0นะครับนะ ต่อไปก็จะเป็น7 5นะครับ และตัวรองลงมาก็จะเป็น5 7นะครับ ไม่สับสนนะครับชุดนี้ไม่สับสน นะครับเลขน้อยนะฮะนะ จับคู่นะครับจับคู่ก็จะมีนะครับ10นะครับนะ15 17นะครับ ต่อด้วย70นะครับ75นะครับ และ77นะครับนะ ต่อด้วย นะครับ50นะ ต่อด้วย55นะครับ และต่อด้วย57นะครับนะ จาก10นะครับ10สถิติแล้วนะครับไม่มีนะฮะ10นะครับก็จะมี15นะครับ15และ17นะครับนะ เราเอาออกเลย10นะครับ เอา15กับ17ไว้นะครับนะ ต่อไป70นะครับ70 70ไม่มีออกเลยนะครับ70ไม่มีออกเลย นะครับก็มี7 75นะฮะ75ออก1ครั้งนะครับเราเอา75ไว้นะฮะ นะและ74นะครับ74นะ แล้วก็จะเป็น77นะครับ77ไม่เคยออกนะฮะนะ77ไม่เคยออก นะครับ เราเอา70ไว้แล้วกันนะครับนะ70นะ แล้วก็50นะฮะ50มันเคยออกนะฮะ50นะ50มันเคยออกเราเอา50ไว้นะครับนะ50และก็57นะครับ57นะ เอา55ออกนะครับ77ออกไปนะครับนะ แต่ก็ มีผลเหมือนกันนะครับ77นะ ก็จะตั้งเลยแล้วกันนะครับตั้งเลยคือ15นะครับนะ ต่อด้วย17นะครับ70นะครับ75นะครับ50นะครับนะ50นะครับ7557นะครับตัวเดียวกันนะนะ ก็ แล้วก็จะมี เอาเราจะเอา77ก็ได้นะครับ77นะ77นะครับก็จะมีประมาณนี้เลย นะ มีประมาณนี้นะครับ นะ ก็จะมี6ตัวเช่นเดิมนะครับ15นะครับ15นะ และ17 70 75 50และ77นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เราเด่น สู่เด่น1นะครับเด่น1รองด้วย0นะครับนะ อย่าลืมนะครับนะหวย17นะครับ15นะครับ และ175นะครับนะ175นะ แล้วก็0057นะครับนะ เราเอา3ตัวได้นะครับ อันนี้คือดูแล้วไม่ยุ่งยากเลยนะฮะนะ เพราะเลข7มี2ตัวเลข5มี2ตัวนะครับและเลข1กับเลข0มีอย่างละตัวนะครับนะ อย่างเราจะ175นะครับ175ได้นะ แล้วก็057นะครับ และ7 7 5 1 1 7 5คือมันได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับนะ ได้ทั้ง2ตัวก็คือ175นะครับ นะ และ057นะครับ นะครับ จากสถิติแล้วนะครับ มันก็จะเดินคือเลข1นะครับเลข1นะเลข1เลข4อีกตัวหนึ่งนะครับเลข4อีกตัวหนึ่ง นะครับนะ เลข4นะฮะ เลข4นี่ จากสถิติแล้วนะครับนะ มันออกอยู่5ครั้งนะครับ5ครั้ง นะเลข7นะเลข7จากสถิติแล้วมันออก6ครั้งนะเลข7นะครับ นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับนะ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ